สวัสดีค่ะ วันนี้พามาวัดลอดช่องนะคะ ถ้าไม่ได้ลอดช่องกลับบ้านนี่ก็คงมาเสียเที่ยวจริงๆ แต่ก็นะคะไม่มีลอดช่องให้เห็นเลยจริงๆค่ะ คุณรู้ไหมคะว่าวัดนี้เดิมนะคะเขามีชื่อว่าวัดมหาเถระคันฉ่องค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นชื่อเดิมของพระอาจารย์ของสมเด็จพระนเรศวรเลยนะคะ วัดนี้ค่ะสร้างขึ้นปี 2200 ค่ะ แล้วก็ปี 2210 ก็เริ่มมีพระสงฆ์นะคะมาจำพรรษา แล้วก็ทยอยเริ่มมีโบสถ์มีศาลานะคะ แล้วก็มีสิ่งปลูกสร้างต่างๆ เพิ่มมากขึ้นค่ะนะคะ ต้องบอกว่าวัดนี้นะคะเขาเงียบสงบแล้วก็ถือได้ว่าเป็นวัดที่ เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของชาวบ้านแถวนี้แหละนะคะ ไว้กราบไหว้นะคะ ก็ต้องบอกว่าคุณไม่ควรพลาดนะคะ วัดน้อยๆแห่งนี้ค่ะ เข้ามาแล้วร่มเย็นมากเลยค่ะ ดูสงบสุขนะคะ ก็มี คุณจะเห็นว่ามีพระพุทธรูปนะคะ ให้คุณได้กราบไหว้ แล้วก็บริเวณลานนั้นกว้างมากๆเลยค่ะ อย่าลืมมาเที่ยวกันนะคะ